同学们好 สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาจีนกับเราซือหญิงเหมือนเดิมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้เรายังอยู่ที่สระผสมภาษาจีนกันอยู่นะคะ เด็กๆได้กลับไปฝึกทบทวนกันบ้างหรือเปล่า วันนี้เราซือจะมีใบงานมาให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนพยัญชนะภาษาจีน สระเดี่ยว แล้วก็สระผสมกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ พยัญชนะในภาษาจีนมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาท่องไปพร้อมๆกับเราซื้อเลยนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จือ ชือ ซือ รือ ซือ ชื่อ ซือ อี อู และนี่ก็คือพยัญชนะภาษาจีนทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวค่ะ มาต่อกันที่สระเดี่ยวในภาษาจีนกันต่อเลยค่ะ สระเดี่ยวในภาษาจีนมีทั้งหมด หก ตัว ดังนี้ อา อ เอ อี อู อือ อีกหนึ่งรอบนะคะ อา อ เอ อี อู อือ สระผสมในภาษาจีนมีทั้งหมด สามสิบ ตัว เดี๋ยวเราซือจะพาเด็กๆอ่านนะคะ ตามแต่ละหมวดหมู่ของสระเดี่ยวนะคะ ดูที่สระแถวแรกคือสระอา ไอ เอา อัน อัง หมวดที่สอง สระอ หรือสระโอนะคะ อง โอ หมวดที่สาม สระเออ เอย เอิน เอิง เออ หมวดที่สี่ สระอี เอีย เอียว เย อิว เอียน เอียง อิน อิ ง เอียง หมวดที่สี่ สระอู อัว อัว อุย อวย อวน อุน อวง เวิง และหมวดสุดท้ายนะคะ คือสระอือ อือ เยือน ยืน วันนี้เราซื้อมีภาระงานให้เด็กๆ สองชิ้นงานนะคะ ซึ่งเราซื้อได้แจกใบงานไปกับผู้ปกครองเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นจะต้องปริ้นใหม่ หรือถ้าเด็กๆคนไหนสะดวกทำใบงานในโทรศัพท์ก็สามารถทำในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ วันนี้งานของเรางานแรกคือให้เด็กๆระบายสีนะคะ แล้วก็แยกพยัญชนะสระเดี่ยว แล้วก็สระผสมให้ถูกต้อง อีกใบงานหนึ่งนะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับสระผสมนะคะ มีทั้งหมด สอง ชิ้นงาน เด็กๆไม่จำเป็นจะต้องส่งภายในชั่วโมงนี้ วันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำตามมาส่งที่หลังได้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ในใบงาน และส่งงานเข้ากลุ่มส่งงาน ป ห้า นะคะ ส่งตามอัลบั้มของตัวเองที่เราซื้อสร้างไว้ให้ด้วย